เฮ้ยเอาดิแฟมขนาดนี้ก็เอาดิมาดิเอายังไงจะมีคนกล้าเข้ามันหรือเปล่าวะ แฟมจัดเลยที่เนี้ยเอายังไงดีตรงนี้มีคนด้วยว่ะทุกคนนี่ไงไม่โดนด้วยว่ะเอาเสียแล้วแอบอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเรานกเสี้ยววิอ่ะโอ้โหไอ้บอกนี่มันมือไวแล้วแพทริเซียพุ่งมาแบบนี้นี่ไงตีดักไว้ก่อนเลยจะไปดีแพทริเซียเฮ้ยผมมีซุปเปอร์ยาไส้นี่ไงจี๊ดผมบอกเลยตาเดียวแพทริเซียไม่ได้เล่น เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยนะวันนี้เนี่ยกลับมาอยู่กับผมนินจาคนเดิมนะแล้ววันนี้เนี่ยทุกคนกำลังอยู่ในเกม Identity V นะครับจากครั้งที่แล้วเนี่ยมีน้องๆหลายคนขอเข้ามานะเอ้ยพี่ดินเล่นขาวดำให้ดูหน่อยพี่โอเคครับวันนี้เนี่ยใน part นี้ผมจะมาจัดขาวดำให้เลยนะคือผมเนี่ยไม่ใช่ main hunter นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะแล้วในเกมนี้เนี่ยผมเจอแพทริเซียนะครับแล้วก็ map เนี่ยหมู่บ้านริมทะเลสาบ map ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมจะเอาเจอแพทริเซียผมเอาไอ้นี่มาเลยซุปเปอร์ยาไส้เกมนี้โดนแน่นอนตัวทองเลยแพทริเซียเธอไม่มีสิทธิ์ได้เล่นแน่นอนแพทริเซียส่วน perk เนี่ยผมจะเอาเป็นทางด้านของบนกับล่างมานะครับบนล่าง69ถูกโอ้โหเอาจริง skin นี้แม่งโคตรเท่เลยว่ะอย่างหล่อครับโอเคไว้เกิดตรงนี้ด้วยว่ะเกิดอู่ต่อเรือเลยอะตรงนั้นมีคนแน่นอน 100% confirm เดสมาแล้วครับมาแล้วครับเช้าเช้าเราต้องชาร์จนะแก๊งล่มซิ่งแก๊งล่มซิ่งมาแล้วเอาเจอคุณหมอว่ะแล้วปั่นโชว์แบบนี้นี่ไงตีเจ็บไปหนึ่งทีคุณหมอวิ่งหน้าตั้งไปเลยเดินตามเลยครับเดินตามไปครับต้องทำตัวให้เหมือนล่มด้วยนะทำไมเหรอทำใจล่มๆไงนี่ไงนี่ไงไปที่บ่าวผมว่าทำใจล่มๆคำใจอีกแล้ววนแบบนี้เนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก2รอบเอายังไงดีคุณหมอเรียบร้อยครับแล้วคุณหมอพับไม้ไปแล้วฮะพังไม้ดิครับรออะไรฮะยืนแข่งทำไมโอเคคุณหมอวิ่งไปอ้อมทางนู้นเอายังไงดีคุณหมอคุณหมอจะอ้อมไปกระโดดหรือเปล่าครับคุณหมอผมไล่แบบว่าไล่แบบไม่หยุดยั้งแล้วโดดข้ามมาแบบนี้เรียบร้อยฮะคุณหมอนี่เลยคนแรก คนแรกโดนแน่นอนจับนั่งคนแรกแล้วตรงนี้มีคนปั่นอยู่ด้วยได้ยินเสียงใครมันปั่นตรงนี้วะเนี่ยโอ้โหไม่กลัวผมหน่อยเหรอผม hunter เลยนะ ลายแรกโดน เอ้าเซียวอ่ะทุกคน เรียบร้อยโดนไหมนะไม่โดน จูแบบนี้จูแบบนี้เอายังไงดีครับเซียตอนนั้นเล่นไม้ไปแล้วนะ นี่ไม่เลือกที่จะไปต่อด้วยโดนไปก่อนเลยหนึ่งทีแล้วไปช่วยเพื่อนไปที่เรียบร้อยครับเอาไงดีโอ้ยเขาบอกให้กันด้วยว่ะที่นี่มันแฟมมาเนี่ยแล้วเขามีนกอยู่ด้วยเซีย นี่ไงผมเอาหมอก่อนเลยตีหมอก่อนเลยครับปล่อยเสียทิ้งไปเอาแล้วนี่อะไรเดี๋ยวกดนี้หมอเล่นซะแล้ว เอายังไงดีคุณพยาบาล เอายังไงดีครับ โอเคเราเล่นกับเขาหน่อยเราเล่นกับเขาหน่อย เขามอบเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเอาดิแฟมขนาดนี้ก็เอาดิมาดิเอายังไงจะมีคนกล้าเข้ามันหรือเปล่าวะ แฟมจัดเลยที่เนี้ยเอายังไงดีตรงนี้มีคนด้วยว่ะทุกคนนี่ไงไม่โดนด้วยว่ะเอาเสียแล้วแอบอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเรานกเสี้ยววิอ่ะโอ้โห ไอ้หมอนี่มันมือไวแล้วแพทริเซียพุ่งมาแบบนี้นี่ไงตีดักไว้ก่อนเลยเจ็บไปดีแพทริเซียเฮ้ยผมมีซุปเปอร์ยาไส้นี่ไงทีสผมบอกเลยตาเดียวแพทริเซียไม่ได้เล่นไหนไปไหนแล้วน้องสาวโอเคครับนี่เวเวอรีนไปโดนด้วยเอาแล้ววิ่งสวนมาแบบนี้โอเคครับคุณหมอนี่วน3รอบแล้วขึ้นเมนไปเลยคุณหมอโอเคครับคุณหมอน่าจะล่วงแล้วแล้วตรงนี้มีคนมาฮิวเพื่อนด้วยแล้วใครบาเดนเรียบร้อยบาเดนเจ็บไป1ทีครับจะตีอีกทีวะแต่ว่าตีไม่โดนฮะ วิ่งไปเฉยเลย สวยอยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เขามาช่วยกันแบบนี้เนี่ยเรายิ้มเลยครับเรายิ้มกุ้มกลิ่มอยู่ในใจเขาบอกแบบว่าไม่ปั่นเครื่องเลยเราสบายมากตาเนี้ยยังได้อยู่ครับ4เครื่องเลยอ่ะ4เครื่องเจ็บ2น่าจะนั่งอีก1ด้วยสบายละงานนี้งานสบายครับผมชอบโอ้โหเดินเข้าไปทำไมเนี่ย โอเค แพทริเซียนั่งพักก่อนนะแพทริเซียหยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อนเฮ้ยโอเคเดี๋ยวล่มไปก่อนเลย <laughs> ล่มไปล่มไปคนยังไม่ไปโอเคดึงกลับมาครับผมว่าบาเดนน่ะเขาโพไซดอนวอตมานั่นไงโดนด้วยไปโดนไอ้ลักเอ้ยเขาวินวอลอยู่ครับทุกคนเขาโพไซดอนวอตมาผมกล่าวไปแล้วผมคิดเอาไว้แล้ว ผมแบบสูตรขึ้นเต็มจอไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยแล้วเขากดอีกทีไม่โดนว่ะขออีกทีดิเรียบร้อยฮะโอ้โหเอาว่ะช็อตนี้ไฮไลท์ว่ะทุกคนแบบว่าโอ้โหคมจัดอะเป็นที่มาคำว่ายิงลมคมกริบแบบเมื่อกี้เนี่ย โดนไปดิแล้วเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องครับเสียปั่นอยู่คนเดียวด้วยเสียต้องไปช่วยเพื่อนแล้วนะนั่งหมดแล้วนะเอายังไงดี นั่งไปจับนั่งไปหลอมหลอมนั่งสองเนี่ยหลอมหลอมเอาดิจะไปช่วยใครเลยทีนี้ผมว่าไปหาแพทริเซียก่อนครับโอเคเอาแพทริเซียเอ้ยเสียโหวิ่งกลับแทบไม่ทันแล้วมีนกด้วย แสดงว่ามองแสดงว่าแอบมองอยู่ใช่ไหมเนี่ยเสียเนี่ยฮะโอเคครับแล้วไม่มีไทยด้วยบินตามไปแล้วแล้วเสีย What the hell มอบอีกหนึ่งมาทุกคน นี่ไงตีนอนไปก่อนเลยเดี๋ยวไปไล่คนหนึ่งก่อนครับ ใจเย็นใจเย็นสติกเกอร์ด้วยวะ โอเคเดี๋ยวเราไปไล่คนหนึ่งก่อนเลยนะปล่อยเสียเขานอนไว้ ให้เขาใช้ลุกเองแล้วจะเก็บ4นะตอนนี้ทุกคน4ตัวต้องมาแล้วว่ะเอาจริงเข้าเรือเฉยเลยว่ะ ชิบไก่แล้วเข้าเรือ เอาโดดไปเฉยชิบหายแล้วตามไปโดดตามหยุดครับหยุดครับหยุดเดี๋ยวนี้เลยครับหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้หยุดจะได้ตีถ้าวิ่งอยู่มันตีไม่โดน <laughs> เอาเรียบร้อยเอ้ยไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ยผมว่าง้างแบบว่าสุดแขนเลยนะเมื่อกี้เนี้ยง้างแบบว่าปวดแขนเลยแล้วเดินติดแบบนี้เรียบร้อยโอเคแล้วเสียลุกไปแล้วอ่ะเสียลุกไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย จะไปหาเดี๋ยวนี้เลยครับแกงล่มซิ่งมาแล้ว อยู่ไหมไม่อยู่แล้วทุกคนไม่เห็นรอยเท้าด้วยอ่ะวิ่งหายไปแล้วอ่ะไม่เห็นรอยเท้าเลยอ่ะ แย่แล้วอ่ะ เขาไม่ได้วิ่งมาแถวนี้ด้วยอ่ะเรากลับมาคนนี้ก่อนดีกว่ากลัวเขาลุกอ่ะ โอเค แล้วตรงนี้ไม่มีเก้าอี้ใกล้ด้วยครับทุกคนเราต้องเอาขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ ไอ้ตรงนี้มีห้องวีเปล่าผมไม่รู้ผมไม่ได้สังเกตไม่รู้เอาขึ้นมาแล้วอ่ะทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ชิบหายแล้วตก ผมว่าไม่ทันหรือเปล่าหรืออาจจะเอ้ยทันไหมเนี่ยเอ้ยนิดเดียวเองอ่ะ อุ้ยปวดหัวจะวิ่งหนีไปไหนมันเสียเวลาโอ้ยเขาโดดลงไปแล้วอะผมเวเวอรีนก็ไม่โดนผมจะเป็นผู้ตามที่ดีนะเขาจะไปไหนนะเฮ้ยอ๋อตรงนี้มีไม้นี่หว่าลืมไปเลยว่าเคยมีไม้แถวนี้เฮ้ยมีเครื่องบอกว่าเครื่องดังมากเครื่องนี้เอายังไงดีบาเดนแล้วพับไม้ไปหนึ่งทีครับแบบนี้ผมพยายามบีบครับผมจะบี้ยูยี่ขยี้คามือเลยนี่ไงเฮ้ยผมมาเซียอยู่โซนนู้นน่ะโซนที่ผมหันหน้าไปอ่ะ เพราะว่าอะไรนะเหรอว่าตอนที่ผมไปหาตรงกลางตรงนั้นมันไม่มีทุกคนจำได้ไหมไม่อยู่แล้วทุกคนไม่เห็นรอยเท้าด้วยอ่ะวิ่งหายไปแล้วอ่ะไม่เห็นรอยเท้าเลยอ่ะ แย่แล้วอ่ะ เขาไม่ได้วิ่งไปแถวนี้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นน่ะผมรู้แล้วว่า เจตนาของเซียน่ะเขาจะเป็นเจตนาหาโทษยังไงล่ะตรงนั้น เขาต้องอยู่แน่ๆเพราะตรงนั้นเป็นที่ที่ไกลที่สุดมีหรือไม่ โอเคเหมือนผมเห็นรอยเท้า โอเคครับ อยู่ไหมตรงนี้มีรอยเท้าวิ่งไปนู่นแล้วกระโดดข้ามไปโอเคเสร็จแน่เซียนางไม่รอดแน่นอนครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโอ้แล้วมอบเลยว่ะต้นหนตายอย่างเดียวดายด้วยโอเคครับกดซุปเปอร์ยาไส้โชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยแล้วตีล้มไปแล้วครับ คือผมปล่อยเขาไม่ได้เพราะว่าผมฆ่าเขาไปหมดแล้วอะเหลือคนเดียวแล้วอะไม่ได้เดี๋ยวจะไม่เท่าเทียมกัน ให้ดูเฉยๆว่าตรงนั้นมีท่อ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมแถมให้เกมหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับทุกคนนี่แถมให้2เกมเลยดูแบบว่าจุใจกันไปข้างหนึ่งเลยผมไปจุดเกิดเซอร์ก่อนเลยครับข้างหน้านั่นต้องมีสักคนหนึ่งที่ใช่ต้องมีสักคนหนึ่งที่ฉันต้องการมีจริงด้วยว่ะทุกคนตัวอะไรวะอุ้ยโคอ่ะทำไมต้องเป็นเธอด้วยตีไม่โดนพังไม้ไปก่อนครับผมว่าไปไล่ตัวอื่นดีกว่าถ้าไล่โคไม่ไหว ไม่ไหว โอเคครับ ตรงนี้มีคนด้วยว่ะตรงนี้มีรอยเท้าตรงนี้เป็นรอยเท้าครับผมได้กลิ่นโอ้โหแล้วแดนเซอร์แล้วเจอแดนเซอร์ครับวางกล่องเร็วด้วยว่ะ ผมไล่นางจะไปไหนครับรอด้วย รอด้วยขอสักหนึ่งแผลก่อนได้ไหม นี่ไงจูเหรอจูเหรอมุดใต้เข็มขัดเราเหรอ วางกล่อง slow หรือเปล่า โอเคส่งล่มไปก่อนครับ วัดตามล่มไปโอ้แล้วกล่อง slow ด้วยว่ะทุกคนแย่แล้วว่ะช็อตนี้เอาแล้วครับผมโดนแล้วครับโดน combo slow แล้วครับแล้วนี่โอ้โห โปรสเปกเตอร์ก็ตามมาแล้วก็ปาโดนัท ยังไม่ได้ปาแต่ว่าเขาง้างนั่นไงเขาปาไปแล้ว เดี๋ยว นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวไอ้กล่องเนี่ยเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งขอไปทุบสักทีหนึ่งไอ้เนี่ยเกเรเหรอเราไอ้เกเรเหรอเกเรเหรอ โอเคครับเดี๋ยวคนนี้ไปนั่งก่อนนะ เดี๋ยวกล่องนี่ผมกลับมาเคลียร์แน่นอน โอ๊ยตัวนี้เป็นคาร์บอยวางไปหลอก มันไม่ได้ง้างโอเคครับจับหน้าเก้าอี้เลยอย่าดึงนะเรียบร้อยเขาดึงไม่ทันครับช้าไปแล้วค่ะบอยช้าไปแล้วค่ะบอยหนุ่ม เฮ้ยไม่ติดด้วยว่ะกลับก่อนเลยแล้วโควิ่งมาแบบนี้โอเคครับเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง เฮ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงแล้วโคไม่แบบไอ้โอ้โหอุ้ยเต็มที่หน้าแล้วช่วยกันไปที่เรียบร้อยครับแล้วเขาไม่ไทยด้วยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับผมจะไล่คนเดิมครับคนเดิมนี่ซ้ำไม่ตายก่อนเลยระหว่างกล่องสโลครับแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะไม้ตอนนี้มันสั้นมาก โอเคครับตีติดท้ายไปฮะรอแป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้คนเขาไม่ปั่นกันเลยอ่ะเขามาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยแล้วคาร์บอยนี่ยืนรออะไรคาร์บอย น่าจะวิ่งเข้าไปในนะโอเคครับ เรียบร้อยฮะ แล้วโปรสเปกเตอร์วิ่งมาผมไปเอามันก่อนดีกว่าเนี่ยโปรสเปกเตอร์เนี่ยซ่าเหรอ โอ้ยติดไม่โดน ซ่าซ่า ซ่าเหรอไม่ใช่โซดาอย่ามาซ่ากับพี่นะไม่ใช่โซดาอย่ามาซ่ากับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเอาแดนเซอร์นั่งก่อนนะพักก่อนพักก่อนใจเย็นแม่บอกให้เธอพักก่อนแดนเซอร์โอเคครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ว่าจะเคลียร์หลายทีแล้วไม่มีโอกาสได้เคลียร์ โอเคขอแต้มหน่อยครับ ตอนนี้มีคนมาช่วยวะทุกคน หูมันขึ้นนะหูมันขึ้น หูขึ้นแล้วก็เจ็บกันทุกคนโอ้ยไม่ฮิวกันเลยเหรอเฮ้ยโคว่ะทุกคนเขาอยู่หลังกำแพงนี่เอายังไงดีโค เอายังไงดีครับจะมาช่วยไหม โอ้ยโปรสเปกเตอร์ก็มาแย่แล้วว่ะผมโดนล้อมเฮ้ยคาร์บอย นี่แน่นี่แน่ มาทำอะไรกันเยอะแยะครับมาทำอะไรกันเยอะแยะเอาไว้นี่ด้วยคนหนึ่งซ่าซ่าเหรอ นี่ไงซ่าซ่าโปรสเปกเตอร์ เดี๋ยวเราซ้ำให้ตายก่อนครับ เรียบร้อยแน่กลับคฤหาสน์แน่คนนี้เนี่ย ไปเลยตามเพื่อนลือไปเลย มาไวไปไว เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง โอเค อุ้ยเสร็จไปแล้วอีกเครื่องหนึ่งเหลือ4เครื่องครับ โอเคเก้าอี้ตรงนี้เลยแล้วกันใกล้มาก โอเค ตายหนึ่งนั่งหนึ่งเจ็บสองอุ้ย แล้วเหลือ3เครื่องแล้วครับ เดี๋ยวพาตรงนี้ก่อนพาตรงนี้ก่อน ดีนะเซอร์เขายังไม่ได้พังอ่ะ โอเคครับตรงนี้มีหูขึ้นด้วยทุกคน ตรงนี้มีหูครับเฮ้ย coordinator เรียบร้อยโอ้ย illusion เหรอไปเอามาจากไหนไปเปิดกล่องมาใช่ไหมขอตีหน่อยครับอุ้ยตีไม่โดนตีโดนกำแพงเรียบร้อยช่วยเพื่อนได้เหรอ จะวิ่งไปไหนมันเสียเวลากลับมากลับมาเมื่อกี้ทำอะไรไว้เมื่อกี้ทำอะไรเฮ้ยทำอะไรผมไว้ ผมสเปกเตอร์ทำอะไรงัดเรียบร้อยครับ นอนเหลือคาร์บอยคนเดียวครับ ยังไงดีคาร์บอย ยังไงดีคาร์บอยไปช่วยเพื่อนไหมอีกคนหนึ่งเขานอนอยู่นะ โอเคครับเฟส2คนนี้นี่เฟส2 ตอนนั้นเขาฮิวกันอยู่ด้วยผมได้ยินเสียง เอาไปเลยแก๊งลมซิ่งมาแล้วโอ้โห วิ่งกันเยอะมากตรงนี้สมุนไพรมาแล้วครับ ไปช่วยเพื่อนโอ้โหมาช่วยเพื่อนที่เดียว2คนเลยเหรอ นี่ไงนอนไปหนึ่งโอเคครับเหลือคาวบอยคนเดียวจะว่าไปแล้วเกมนี้ผมยังไม่ได้ใช้ peeper เลยอะเรียบร้อยคาวบอยผมยังไม่ได้วางปี๊บเลยอะทุกคนโอเคครับจับนั่งเลย โอเค จบไปที่เรียบร้อยฮะสำหรับแมตช์นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน